ท่านสาธุชน ผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย การแสดงธรรมเทศนา สำหรับตายายในวันนี้ อาตมาขอโอกาสกล่าวอย่างวิธีบรรยายธรรมตามธรรมดา เพื่อความสะดวกบางอย่างเพื่อประหยัดเวลา และเพื่อเข้าใจง่ายๆ จึงขอกล่าวอย่างการบรรยาย ปาฐกถาธรรมหรือธรรมกถาตามธรรมดา วันนี้ รู้กันอยู่ดีแล้วว่าเป็นวันตายาย เป็นวันที่ ระลึกนึกถึงตายาย คือบรรพบุรุษให้มากเป็นพิเศษ การกระทำนี้อาจจะแบ่งเป็นสองระดับ คือระดับธรรมดาสามัญทั่วไป นั่นระดับหนึ่ง และในระดับที่เป็นธรรมะอันลึก จะเรียกว่าเป็นปรมัตถ์ปรัชญาอะไรก็ได้อีก ส่วนหนึ่งเป็นสองส่วน ในส่วนแรก ก็คือ มีการประกอบพิธี ตามที่จะมีตามที่จะทำเพื่อเป็นที่ระลึก แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว การกระทำเช่นนี้ดูจะมีกันทุกชาติทุกภาษา พวกจีนก็มีเชงเม้งพวกแขกก็มีตามแบบของเขา เพื่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ในฐานะที่เป็น วัฒนธรรมก็ได้ ในฐานะที่เป็นประเพณีก็ได้ จะเป็นในฐานะประเพณีหรือวัฒนธรรมก็ตามมันเป็นประโยชน์แก่มนุษย์ เป็นประโยชน์แก่สังคมในปัจจุบัน จึงมีการกระทำ กันมา นมนานแล้ว โดยเฉพาะ ประเทศไทยภาคใต้เรานี่ สันนิษฐานว่าคงจะมีมาแล้วเป็นพันปี ตั้งแต่เริ่มรู้จักพุทธศาสนาก็ทำมาตามลำดับ รักษากันไว้ ไม่ให้หายสูญไป แล้วก็ได้รับประโยชน์หลายอย่างหลายประการ นับตั้งแต่ว่า มีศีลธรรมดี ระลึกนึกถึงบรรพบุรุษ และเป็นเหตุให้ลงราก ความกตัญญูกตเวทีอันมั่นคงลงไปในนิสัยสันดาน มีความกตัญญูกตเวทีมั่นคงแล้ว ก็ มีผลดีโดยประการทั้งปวง คือว่าจะเห็นแก่บรรพบุรุษไม่กล้าจะทำอะไรให้เป็นที่เสื่อมเสียแก่วงศกุลเป็นต้น แล้วก็พยายามรักษาความดีความงามอะไรก็ตามที่บรรพบุรุษได้เคยทำมาแล้ว ให้ยังมีอยู่ต่อไป นี่เรียกว่าในแง่ของศีลธรรม ก็มีประโยชน์ อย่างยิ่ง คือปลูกฝังนิสัย หรือย้ำในเรื่องของความกตัญญูกตเวที ถ้ามีกันจริงทุกๆคนแล้วโลกนี้ก็รอดได้ คือกตัญญูต่อบรรพบุรุษ โดยถือเสียว่ามันไม่มีใครที่จะไม่เคยสัมพันธ์กัน มีความเกี่ยวเนื่องเป็นญาติเป็นอะไรกันมากี่ชาติกี่สิบชาติแล้วก็ตาม มันก็ ยิ่งกว่าเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายไปเสียอีก มันเหมือนกับเป็นญาติสายโลหิตโดยอ้อมมันก็เบียดเบียนกันไม่ลง หรือว่าจะช่วยกันรักษา คุณธรรมข้อนี้ไว้ ก็เบียดเบียนกันไม่ลง ทำให้โลกทั้งโลกรอดอยู่ได้ แม้เพราะความกตัญญูกตเวที แล้วมันก็ดึงไปหาความไม่เห็นแก่ตัว เพราะว่าผู้กตัญญูกตเวทีนี่ไม่เห็นแก่ตัว มันก็ไม่ทำอะไรให้เป็นที่เดือดร้อนแก่ผู้ใดแก่ตนเองและแก่ผู้อื่นมันก็มีผลดี ทีนี้ในแง่ของสังคมมันก็ได้พบปะคบหาสมาคมกันเป็นการใหญ่ ปีละครั้งสองครั้ง จะได้มีโอกาสพาลูกเด็กๆมา ทำบุญทำทานให้ใกล้ชิดพระศาสนา แต่บัดนี้ ยุคนี้ดูมันจะ ห่างเหินไป คือไม่ค่อยเห็นเด็กๆ เมื่อสมัยอาตมาเป็นเด็ก ทำบุญตายายนี่เด็กเกลียวเป็นฝูงเลย รวมทั้งอาตมาด้วย เด็กๆก็ไปที่วัด ตอนเช้าก็ทำบุญตอนบ่ายก็ฟังเทศน์ไปกับย่า ไปกับคนแก่ เด็กๆก็คุ้นเคยกับวัด และเขายังกล่าว มากออกไปถึงว่า เป็นที่มารวมของคนหนุ่มสาว เมื่อคนสาวมาทำบุญคนหนุ่มก็ตามมาดู นี่มันเป็นที่รวมหรือเป็น คราวพบปะคราว เลือกเฟ้นอะไรกันก็ได้ นี่มันก็เป็นเรื่องผลดีทางสังคม แล้วก็ยังมีการกระทำ ที่เป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี ของคาวก็ดีของหวานก็ดี ทำอย่างถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณี กี่สิบปีกี่ร้อยปีมาแล้วก็ยังทำอย่างนั้น ขนมอย่างนั้นแกงกับอย่างนี้ จนเด็กๆเด็กวัดน่ะมันรู้ดีเลย นี่ตามขนบธรรมเนียมประเพณีรักษาความ ถูกต้องความสวยงามความอร่อยอร่อย ความเป็นแบบฉบับ ของคนไทย รักษาไว้ได้ เดี๋ยวนี้มันก็ชักจะเลือนไปหายไป ไม่เห็นขนมที่เรียกว่าขนมลา ไม่เห็นขนมที่เรียกว่าขนมลูกสะบ้า ไม่เห็นขนมอีกหลายหลายอย่างที่เคยเห็นตั้งแต่เมื่อเด็กๆนี่แสดงว่าไม่ได้รักษา ถ้าช่วยกันรักษาไว้บ้างก็จะน่าดู อย่าไปดูถูกว่ามันกินไม่อร่อย มันกินไม่อร่อยเพราะคนมันทำไม่เป็นเพราะคนมันทำไม่เป็นต้องว่ากันอย่างนั้นดีกว่า เพราะว่าถ้ามันทำเป็นแล้วมันก็อร่อย ตามแบบเดิมสมบูรณ์แบบตามแบบเดิม นี่รักษาฝีไม้ลายมือรักษาศิลปะรักษา ระเบียบอะไรหลายๆอย่าง ทำบุญตายายอย่างที่ตำบลภูมิเรียงนั่นมันเตรียมตัวกันตั้งแต่ไม่ทันสว่าง พวกเด็กๆเขาก็ยกเอาสำรับถาดเปล่าไปวางไว้เป็นแถวเป็นแถวให้คนมาใส่ หรือว่าตักบาตรเป็นแถวเป็นแถว นี่ก็ล้วนแต่มีความหมายทั้งนั้นน่ะ มีประโยชน์แก่การเป็นอยู่ของมนุษย์เรา นี่เรียกว่ามันไม่ใช่มีแต่ว่าระลึกถึงตายายอย่างเดียว มันทำให้เกิดการกระทำที่เป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีที่ดีที่งามสงเคราะห์ กระทั่งคนยากจนคนอนาถา เดี๋ยวนี้ก็ไม่เห็นทำ ที่นอกประตูวัดนะ เขาก็จะวาง กระทงใส่อาหารใส่อะไรไว้นอกประตูวัด เรียกว่า พวกเยาะ ง่อยง่อย มันก็คงจะตรงกับคำว่ากระจอกงอกง่อย นี่มันเป็นพวกที่ เข้าวัดไม่ได้